สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director ศิลปชัย วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณชัชรินทร์ ไชยวัฒน์มานำเสนอครับ ว่าด้วยจุดลงตัวทางการเมือง ความปรารถนาต้องการของคุณหลานทิมพิธา และบรรดาผู้สนับสนุน ในการพังงาดขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ คงต้องยอมรับอย่างมิอาจปฏิเสธได้เลยว่า ออกจะเป็นอะไรที่เร่าร้อนรุนแรงเสียเหลือเกิน ขนาดผู้ที่เคยออกแรงยุแรงเชียร์อย่างคุณพี่สมศักดิ์หัวโต ที่เงี่ยหูฟังอยู่ที่ฝรั่งเศสยังอดไม่ได้ที่จะต้องอุทานออกมาว่าบ้าไปแล้วอะไรทำนองนั้น แต่ก็อย่างที่รู้ๆกันไปแล้วนั่นแหละว่าสุดท้ายต้องออกไปทางแห้วกระป๋องจนได้ คือไม่สามารถผ่านด่าน ผ่านความเห็นชอบของสมาชิกรัฐสภา ไม่ว่าสสหรือสวจนมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งหรือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงตามกฎและกติกา ที่ไม่ว่าใครได้วางวางเอาไว้ก็ตามที แต่ถือเป็นกฎและกติกาที่ต่างฝ่ายต่างพร้อมยอมรับกันไปตามสภาพ และนั่นก็อาจนำมาซึ่งความร้อนแรงระดับร้อนชิบหายร้อนตายโหงตายห่ายิ่งกว่าความร้อนอุณหภูมิอากาศเอาเลยก็ไม่แน่ ส่วนจะก่อให้เกิดการเผาผลาญล้างผลาญใครต่อใคร ไปถึงขั้นไหนต่อขั้นไหนก็ยังยากที่จะสรุปยากที่จะคาดคะเนได้ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าหากว่าคุณหลานทิมพิธาท่านมีความเจริญเติบโตทางร่างกายและจิตใจ ระดับพอช่วยให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าวุฒิภาวะขึ้นมาได้บ้าง มันคงไม่ถึงกับต้องบ้าไปแล้วมากมายสักเท่าไหร่ หรือถ้าหากบรรดาผู้สนับสนุนไม่ว่าจะ สิบสี่ ล้านเสียงหรือจะกี่สิบล้านเสียงกี่สิบล้านตีนก็ตามที่ พอที่จะเข้าอกเข้าใจหรือพยายามเข้าถึงเข้าใจต่อผู้คนอีกไม่น้อยกว่า สามสิบ ถึง สี่สิบ ล้านเสียง ที่ไม่ได้คิดจะก้าวสเปะสปะหรือก้าวไกลไปตามอารมณ์ความรู้สึกตามแรงปรารถนาของตัวเอง จะด้วยเหตุเพราะคุณหลานทิมพิธายังไม่หล่อพอไม่เลิศพอ แถมโดยลักษณะอาการยังออกไปทางไหลลื่นคำพูดคำจาระหว่างวันนี้วันหน้ามักหนักไปทางคนละเรื่องคนละม้วน หรือจะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ ด้วยสายใยแห่งความเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายที่ต่างต้องเกิดต้องอยู่ภายใต้แผ่นดินเดียวกันมานานแสนนาน มันน่าที่จะยังไม่ถึงกับต้องไปตัดขาดแยกขาดต้องเผาผลาญล้างผลาญกันและกันให้ต้องชิบหายวายวอดกันไปข้าง เพราะการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันโดยสันติ กับผู้ที่คิดต่างเห็นต่าง ย่อมถือเป็นบทเรียนขั้นแรกทางการเมือง เอาเลยก็ว่าได้ เนื่องจากสิ่งที่เรียกว่าการเมืองนั้น มันออกจะเป็นอะไรที่ยากเอามากๆ ในการแยกผิดแยกถูก แยกขาวแยกดำ หรือกระทั่งแยกดีแยกชั่วกันได้ง่ายๆ ด้วยเหตุเพราะมันมักขึ้นอยู่กับความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของฉากสถานการณ์ในแต่ละห้วงแต่ละระยะ ที่กลายเป็นตัวชี้ขาดถึงความเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควร ไม่ว่าของตัวบุคคลหรือกระทั่งของระบบระบอบไปตามสภาพ การเตลิดเปิดเปิงเข้ารกเข้าพงด้วยการแยกเหลืองแยกแดงเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ก็พอสะท้อนให้เห็นถึงความเร่าร้อนรุนแรงที่น่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งทำท่าว่าอาจไปไกลถึงขั้นแยกแดงแยกส้มอีกไม่นานนับจากนี้ ชนิดไม่ว่าใคร ถ้าหากไม่ใช่ด้อมส้มเสียอย่าง ย่อมมีสิทธิ์เจอกับทัวร์ลง เจอรถบรรทุกรถกระบะรถซาเล้ง ไหลถล่มเป็นคันๆเป็นขบวนขบวนอันนี้ก็ยิ่งชิบหายวายวอดยิ่งขึ้นไปใหญ่ คือถ้าจะว่าไปแล้ว การเมืองมันคือเรื่องของการหาจุดลงตัวนั่นแหละเป็นสำคัญ มากกว่าการแยกผิดแยกถูกแยกขาวแยกดำแยกดีแยกชั่ว ที่รังแต่จะก่อให้เกิดความโกรธเกลียดเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทริษยาและชิงชัง ไม่ได้ช่วยก่อให้เกิดความดีความงามความจริงต่อสังคม ต่อประเทศชาติบ้านต่อเมือง เอาเลยแม้แต่น้อย ด้วยเหตุนี้สิ่งที่เรียกว่าสันติภาพหรือสันติธรรม อันเป็นสิ่งที่พึงปรารถนาของผู้คนส่วนใหญ่ของแต่ละชาติบ้านเมืองแต่ละสังคม จะมีโอกาสอุบัติขึ้นมาในสังคมนั้นๆชาตินั้นๆบ้านเมืองนั้นๆได้หรือไม่เพียงใด อันนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับขีดความสามารถในการหาจุดลงตัวภายในสังคมนั้นๆให้จงได้นั่นเอง ดังนั้น ไม่ว่าจะคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นไดโนเสาร์รุ่นกระปอมหรือรุ่นใดๆก็เถอะ ถ้ายังไร้เดียงสาหรือไร้ประสบการณ์ไร้เสียซึ่งขีดความสามารถในการหาจุดลงตัวให้กับตัวเองและผู้อื่นได้อย่างเป็นจริงเป็นจัง ไม่ว่าจะก้าวหน้าทันสมัยหรือจะอนุรักษ์ล้าหลังเพียงใดย่อมต้องถือว่า น่าจะไม่เหมาะไม่ควร ที่คิดจะพังงาดขึ้นมานำพาชาติบ้านเมืองนำพาประเทศไทยด้วยกันทั้งสิ้นทั้งพวง อันเนื่องมาจากฉากสถานการณ์ ที่กำลังรอคอยอยู่เบื้องหน้ามันคือฉากสถานการณ์ที่หนีไม่พ้นต้องอาศัยความรู้รักสามัคคีนั่นแหละเป็นที่ตั้ง ถึงอาจพอช่วยให้คนทุกๆรุ่น ไม่ว่าคิดจะก้าวไปในแบบไหนแนวไหนพอที่จะอยู่รอดปลอดภัย อันเนื่องมาจากความเปลี่ยนแปลง ซึ่งกำลังอุบัติขึ้นมาในโลกใบนี้อย่างเห็นได้ถนัดชัดเจนยิ่งเข้าไปทุกที ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณชัชรินทร์ ไชยวัฒน์ มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอ่โถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของ ในที่ดิน สี่ร้อยสี่สิบหก ตารางวา พื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่ นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัยจุมพลเสถียร โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า